สวัสดีค่ะน้องๆ พี่มาจากคณะเทคนิคการแพทย์สาขารังสีเทคนิคนะคะ คณะของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง สาขาก็คือเทคนิคการแพทย์กับรังสีเทคนิคนะ วันนี้พี่จะพูดถึงรังสีเทคนิคก่อน รังสีเทคนิคเนี่ยวันนี้มีการจัด Open House นะ เดี๋ยวจะมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน โดยรูปแบบ Open House ของเราเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ฐาน Anatomy การจัดท่า เครื่องเอ็กซเรย์หน้าตาเป็นยังไงใช้งานยังไง รวมถึงการปรับแต่งภาพด้วย แล้วก็รังสีเทคนิคของเราไม่ได้มีแค่เอ็กซเรย์นะคะ ยังมีรังสีรักษากับรังสีที่เป็นนิวเคลียร์ด้วยค่ะ น้องๆก็จะได้รู้ว่าการเรียนของเราเนี่ยเรียนอะไรบ้าง ต้องทำงานอะไรบ้าง จบไปทำอะไรได้บ้างค่ะ
ครับแล้วก็สาขาต่อไปนะผมก็เป็นสาขาของของเทคนิคการแพทย์ครับซึ่งพวกเราเนี่ยจะเรียนด้วยกันเนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ภาควิชาครับก็คือเคมีคลินิกครับผม hemato ครับแล้วก็เป็นกลุ่มของไมโครในส่วนของไมโครครับผมเป็น mycology นะครับก็คือจะเรียนทั้งหมดอ่ะก็จะมีทั้งไวรัส parasite แล้วก็แบคทีเรียครับซึ่งการเรียนของพวกเรานะครับผมก็จะเรียนทั้งหมดทั้ง สาม กลุ่มใหญ่ๆครับในทางด้านของเคมีคลินิกหรือว่า clin chem ที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะผมก็จะเป็นการเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับสารเคมีต่างๆในร่างกายครับผมที่มีมีค่าครับผมที่มีผลทางคลินิกทางการแพทย์ครับเราก็จะเอามาตรวจวัดแล้วก็มาดูว่าระดับเคมีในร่างกายของเราเนี่ยมีค่าประมาณเท่าไหร่ครับผมส่วนวิชา hematology นะผมก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเลือดวิทยาครับผมเป็นโลหิตวิทยาครับเราก็จะดูโครงสร้างของเซลล์ครับผมว่าเซลล์นี้มีความผิดปกติไปไหมเซลล์เม็ดเลือดขาวเป็นยังไงเซลล์เม็ดเลือดแดงเป็นยังไงเกล็ดเลือดเป็นยังไงครับส่วนอันสุดท้ายของก็คือ mycology ครับผมก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิชาของแบคทีเรียครับผมไวรัสแล้วก็ parasite ครับผมว่าดูว่าแบคทีเรียที่ติดเชื้อมาในร่างกายเนี่ยเป็นแบคทีเรียชนิดไหนก่อโรคอะไรได้บ้างครับแล้วเราจะรักษายังไงครับผมไวรัสอันนี้เป็นไวรัสชนิดเป็นไวรัสชนิดไหนเราจะสามารถตรวจว่าเป็นไวรัสชนิดอะไรได้บ้างครับแล้วก็เป็น parasite ก็คือดูว่าเป็น parasite ที่เราได้มาเนี่ยเป็น parasite แบบไหนครับผมแล้วก็ก่อโรคยังไงแล้วก็จะรักษายังไงนั่นเองครับ